เสื้อคอตตอนแขนสี่ส่วนรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าคอตตอน texture แบบไม่มีซับด้านในนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นริ้วแบบสลับลาย มีฉลุเบาๆนะคะ แล้วก็วางเป็นแนวตรง คอจะเป็นคอกลมนะคะ ผ่าเจาะวีด้านหน้าพร้อมตัดต่อทริมลูกไม้ยาวจนสุดชายเสื้อนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้สามารถผูกปรับระดับได้ คอกว้างนะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นทริมโดยรอบ แล้วก็มีตัดต่อช่วงบ่าหน้า ตรงนี้เขาก็จะเป็นทริมเหมือนตรงลำตัวเลย ส่วนทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขนสี่ส่วนแบบตัดต่อใส่ลูกไม้เข้าไปนะคะ แล้วก็ตีเกล็ด ช่วงหัวไหล่เขาก็จะโปร่งด้วยลูกไม้แถบใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบแขนจะเป็นสม็อกไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ แต่ทรงเขาจะพองออกอยู่แล้วแหละ ด้วยด้วยเกล็ดแล้วก็ด้วยลูกไม้นะคะ เป็นแบบคอตตอนใส่ง่ายๆ แต่ว่ายังหวานหรูนะคะ ด้วยสีแล้วก็ด้วย detail มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีส้ม สีตรงนี้ค่อนข้างตรงหมดเลย สีฟ้านะคะ แล้วก็สีส้ม นี่มีทั้งหมดสามสีนะคะ ไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล มีขาวฟ้าส้มค่ะ